ทำบุญอะไรดี บุญจะมีทวีคูณ นับวันจะพอกพูน อำนวยผลแก่ตนนั้น ไม่มีวันอดอยาก ลาภยศมากหลากเร็วพลัน ไร้ทุกข์เป็นสุขสันต์ คนกล่าวขวัญพลันบูชา ไปไหนไม่ไร้มิตร ทั่วทุกทิศสานุสา กอบการงานนานา สำเร็จได้ดังใจจง มีทั้งที่ดินบ้านมียวดยานคอยรับส่ง พฤกษชาติดาษดื่นดง ทั้งผลดอกออกตระการ ขุดไม้ที่ใต้ดิน มีของกินเป็นอาหาร เอื้อมมือวักลำธารมีฝูงปลามาเรียงรอ อาหารทานแปลกๆไม่ออกแขกต้องร้องขอ ของหวานทานเพียงพอ เดินทางก็มีที่พัก กุศลผลบุญใดบันดาลให้ได้ประจักษ์ บริจาคที่พำนักแด่พระสงฆ์ทรงศีลา ปลูกไม้ให้ผลและดอก ให้งามงอกออกทุกหน้า พืชใดใช้เป็นยา ปลูกรอบอารามเข้าไว้ สะพานข้ามธารน้ำ เพื่อคนข้ามและสัตว์ใช้ น้ำดื่มอย่าลืมให้ขุดบ่อไว้เป็นสาธาร ศาลาริมถนนให้ผู้ชนพักยามผ่าน คนมาคราววิกาลสำรองบ้านให้พักพิง บริจาคมากดังนี้บุญทวียิ่งยิ่งยิ่ง บุญดลให้ผลจริงได้ทุกสิ่งดังพรรณนา
โมงเพ